งานนี้ใครจะต้านความหล่อของพี่ติ๊กไหวค่ะ เจ้าป่าเข้าเมืองมาเดินพรมส้ม เยือนไทย PBS นะคะ พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีบอกว่าพร้อม comeback เข้าป่าแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่หายไปนานถึง 5 ปี กับการกลับมาของรายการท่องเที่ยวสอดแทรกประเด็นธรรมชาติ ที่พ่วงความพิเศษในชื่อ Navigator Nature Club ค่ะ
เอาละอย่ายั้งนะฮะอย่ายั้ง
เป็นรายการที่เข้ามาอยู่ในผังปี
แถวหน้าแถวหลังแถวกลางนะฮะ เพราะว่าอันนี้นะครับ
2567 ของไทย PBS นะคะ
Navigator พอดีว่าหลังจากที่ Navigator ยุติบทบาทไปแล้วนะครับ
เปิดตัวในงานไทย PBS Enter Thai Entertain เป็นมากกว่าความบันเทิงที่รอบนี้พี่ติ๊ก
เรามีเพจ ซึ่งเราใช้คำว่า Navigator Nature Club คราวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการสื่อสารแล้วก็โต้ตอบกลับไปกลับมาบางส่วนที่ดีๆ
เนี่ยเผยว่า 12 ตอนสนุกแน่ค่ะเพราะว่ามีชวนลูกชายค่ะหนุ่มๆวง Proxy มาจอยด้วย
เราก็อยากจะนำกลับมาเล่าเราจะได้เห็นอะไรที่
ก็เป็นความตั้งใจนะคะ อยากจะให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงมากขึ้นค่ะ
เราถือว่ารูปแบบรายการเนี่ยก็จะเหมือนกับ feeling เดิมนะคะค่ะก็คือรายการ Navigator แต่คราวนี้เราเพิ่มสร้อยเข้ามาเป็นNavigator Nature Club แหล่งซ่องสุมของคนรักธรรมชาติ เราก็ค่อนข้างที่จะ keep character ตัวเองไว้ก็คือว่าในเรื่องของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆพืชพันธุ์สัตว์ป่า วิถีชีวิตผู้คนต่างๆ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา คือ Navigator เราอยากจะเล่าเรื่องต่างๆ ทั้งหมดเลย ตั้งแต่บนภูเขาจนถึงใต้ท้องทะเลนะคะแล้วก็สำหรับ Navigator ในการกลับมาคราวนี้เนี่ยเราก็มีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ
อื่นดูแล้วต้องเข้าใจ
อีกหนึ่งสารคดีที่เปิดตัวนะคะ ต้องถูกใจวัยรุ่นสายมูแน่ๆ นั่นคือมนตราล้านนาค่ะ ที่ทีมผู้ผลิตและทำข้อมูลเนี่ยทำงานกันหนักมาก เพราะว่าไม่ได้เล่าแค่เรื่องความเชื่ออย่างฉาบฉวยนะคะ หากยังลงลึกเรื่องรากเหง้าทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตด้วย ที่สำคัญค่ะนำเสนอในรูปแบบด็อกคิดราม่าก็คือมีละครซ้อนเข้าไปเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะคะ ส่วนใน part ของละครไทย PBS เปิดตัวกันไปแบบจุกๆค่ะ 8 เรื่องด้วยกันนะคะ แต่ละเรื่องยังคงประเด็นที่เป็นมากกว่าความบันเทิง ทัพนักแสดงค่ะกว่า 60 คนก็ทยอยเดินพรมส้มกันอย่างที่เห็นนะคะ จัดเต็มค่ะ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดแล้วก็ป้ายไฟ รวมถึง food truck นะคะจากแฟนคลับมา support ให้กำลังใจด้วยนักแสดงที่คุ้นเคยทั้งรุ่นเก่ารุ่นกลางรุ่นใหม่ทั้งนั้นค่ะ พร้อมเผยกันบนเวทีว่าแต่ละคนมาในบทบาทอะไรท้าทายยังไงนะคะ ทั้งเรื่องแรกตำรับแม่ค่ะ ได้พี่แอนสิเรียมมาปะทะฝีมือกับเอมภูมิพัฒน์และเอสเธอร์สุปรีลีลา ที่มาร่วมงานกันครั้งแรกกับไทย PBS ด้วยนะคะ เล่าเรื่องของอาหารค่ะ ที่มาเติมเต็มทุกความสัมพันธ์ครอบครัว รวมไปถึงละครท้าทายสังคมอย่างอาชญาโกงนะคะ ที่พระเอกหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรถึงกับบอกว่าเห็นบทแล้วยังไงก็ต้องรับค่ะ เพราะไม่คิดว่าจะมีละครที่กล้าทำประเด็นสังคม แฉกลโกงขนาดนี้ และอีกเรื่องที่น่าสนใจกล้าทะเลนะคะ ที่จะให้เราเห็นวิถีชีวิตชาวมอร์แกนค่ะ งานนี้นักแสดงบินกลับมาจากหมู่เกาะสุรินทร์เพื่องานนี้โดยเฉพาะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เราจะได้ดูกันคืนนี้ตอนแรกแล้วนะคะ Beating Again ขยับหัวใจมาใส่จังหวะกับละครเต้นที่มีอะไรมากกว่าเต้นมากกว่าสนุกแน่นอน ท้าทายด้วยนะคะ เพราะว่าไม่แน่เราอาจจะได้เห็นลีลาแดนซ์ของพี่โต้งเหน่งรัดเกล้าค่ะ รวมไปถึงละครที่ใครๆก็ถามถึงเนี่ยเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าชื่อเรื่องเนี่ยบอกว่ารู้จักพี่ยาใจไหมนะคะ เมื่อคืนนี้ในงานเฉลยและใครคือพี่ยาใจแล้วเกี่ยวอะไรกับการนวดค่ะ
มนุษย์คนเรามีสิทธิ์คาดหวังความคาดหวังก่อเกิดความ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเล่นใหญ่เหมือนกัน
ผิดหวังและสมหวังอยู่แล้ว
8 ยอดมนุษย์ธรรมดามีผู้กำกับมากถึง 4 คนนะคะแถมนักแสดงแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาค่ะอย่างการพลิกบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์คนดังสไปร์บาบาบีรอบนี้รับบท
แต่เรื่องนี้ตัวละครอ่ะ มีความภูมิใจเพื่อส่งต่อเรื่องราว ค่ะ
ขนาดคนใต้ยังเข้าใจความเชื่อแบบล้านนา
สัปเหร่อนะคะ
ณัฐพลก้าวหน้ากิติพัฒน์คุณทัพทิม
และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการเปิดตัวโฉมแรกของละครพีเรียดแห่งปี กับบทพิสูจน์ความรักภายใต้บรรทัดฐานของความไม่เท่าเทียม กับหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะฝีมือกำกับของพี่ถาสหพรนาควิไลโรจน์นะคะ ที่บทหม่อมขำกับหม่อมสุด ได้ทัพทีมอัญญรินและฟิล์มเชอริสามารับบทนำค่ะ ประกบนักแสดงมากฝีมือเพียบเลย ทั้งพี่นกสินใจโออนุชิต เอียงสิทธาก้าวหน้ากิติพัฒน์แม็กซ์ณัฐพล ฟิลกิติกร และแพรวหัสยาค่ะ ที่มารับบทคุณสุวรรณกวีหญิง สมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ที่เป็นผู้ประพันธ์เพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์เป็นที่มาของเรื่องนี้ด้วย ใครเป็นแฟนละครไทย PBS ห้ามพลาดนะคะ ยิ่งถ้าได้ติดตามบุษบาลุยไฟจะเห็นเลยว่าเรื่องนี้เองก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันค่ะ ตอนนี้ละครไทย PBS ของเราก็กำลังชิงนาฏราชอยู่นะคะ ลุ้นหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ